ปลา เราได้กี่ตัววันนี้ นับสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัว เจ็ดตัวกลับบ้านแล้วทุกคน ได้ปลาแล้วกลับบ้านไปต้ม
เนื้อแน่นปากเลยยี่สก
ได้ยี่สก ปลาอะไรนะ ตะเพียนหนึ่ง ยี่สกสี่
หนึ่ง ปลานิลสอง
ปลานิลสอง ไปเฮ็ดหยังกิน ต้มยำปะสูปะ ต้มยำเนาะ พุ่นน่ะ <laughs> คือคัก ตอนสิต้มยำตั้งแต่ได้ตัวหนึ่งพุ่น
โอ้ตัวเดียวดิต้มยำน่ะ
บ่คิด ไม่คิดว่ามันจะได้เยอะนะนี่ ได้เยอะมาก ที่ว่าตอนนี้เนี่ย ตอนแรกอะได้ปลานิลตัวเดียว ตอนนี้คือได้เยอะมากเลยอะ เจ็ดตัวเนี่ย ดูดิ เจ็ดตัว ต้มยำ ตำแจ่ว กินกับข้าวเหนียว แซ่บ ไปไป เมือ เมือ